รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราชาวลาวเวียงอยู่คู่เคียงมากับเมืองพิชัย แหล่งวัฒนธรรมมากมายแตกเชื้อสายมาเป็นกองโค โอ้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 ชาวกองโครักสามัคคี งานบุญประเพณีเราน้องพี่ร่วมแรงร่วมใจ บ้านเหนือบ้านใต้ทั้งหญิงชายชาวกองโค ทำบุญตักบาตรเทโวจากใหญ่โตสมชาวลาวเวียง หมู่บ้านกองโค ไม่ใหญ่โตมีมาช้านานแหล่งวัฒนธรรมพื้นบ้านจากเวียงจันทน์มายังกองโค โอ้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 ชาวกองโคอยู่กันพอเพียง งานบุญไม่เคยบ่ายเบี่ยงต่างร่วมเคียงร่วมใจช่วยกัน เทศกาลสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณียกธง สืบทอดเจตจำนงประเพณีไหลเรือเทียนไฟ หมู่เฮาชาวเวียงพูดสำเนียงฟังดูเข้าที แหล่งวัฒนธรรมดนตรีมังคละดีมีที่กองโค โอ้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 วัดกองโคเป็นศูนย์รวมใจ ร่วมก่อพระเจดีย์ทราย วันสงกรานต์สุขสันต์ตราตรึง แห่ต้นดอกพึ่งหลังสงกรานต์เพื่อขอขมา จังหันหาบด้วยศรัทธา ประเพณีของชาวกองโค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ kids D รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยเป็นเด็กดีและเด็กเก่งค่ะ วันนี้อ้อมพร้อมทีมงานนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาสัมผัสกับโครงการน่ารักน่ารักนะคะ ที่โรงเรียนบ้านกองโคค่ะ โครงการของเขานะคะ โครงการทักษะอาชีพ ทักษะพอเพียงลาวเวียงกองโคนั่นเองนะคะ ที่นี่จะมีความสุขความน่ารักของน้องๆมาแบ่งปันคุณผู้ชมอย่างไรบ้างติดตามกับเราในรายการ kids D วันนี้ค่ะ ในช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านกองโคกันก่อนนะคะ และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราค่ะผอ.นิรัตน์บัวทองค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกองโค ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะผอ.
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำโรงเรียนให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักในเบื้องต้นกันก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ โรงเรียนบ้านกองโคนะครับเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ มีนักเรียนทั้งสิ้น 82 คนนะครับ แล้วก็มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 12 คนนะครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ครับผม
ค่ะ แล้วโครงการนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะด้านอาชีพกับน้องๆเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะผอ.
โครงการของเราคือโครงการทักษะอาชีพนี้เราได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10นะที่พระองค์จะสืบสานรักษาต่อยอดของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ได้นำนโยบายจุดเน้นของท่านมงคลลุณธาตุผู้อำนวยการสำนักงานเขต แล้วก็ท่านรองเมตตาแสวงลาภนะที่ดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนทักษะอาชีพในโรงเรียนในสพป.อุตรดิตถ์เขต1ครับผม
ค่ะ แล้วโครงการนี้เกิดประโยชน์กับน้องๆหนูๆลูกๆของเรายังไงบ้างคะ
ในส่วนตรงนี้ของเราก็คือให้เด็กได้ฝึกทักษะอาชีพเบื้องต้นเพื่อให้เกิด 4 in ของเราในการประเมินนะครับ แล้วก็เด็กๆก็จะได้ทักษะอาชีพได้ในส่วนของ income รายได้เสริมระหว่างเรียน แล้วก็ได้ทักษะที่จะไปใช้ในครัวเรือนของตัวเองในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยครับคุณเรา
ค่ะคือน้องๆของเขาเนี่ยได้ทดลอง การทำอาชีพจริงๆเช่น
ใช่ครับ
จะทำอาหาร จะทำคาเฟ่เขาทำกันยังไง ให้เขาได้เรียนรู้ เปิดประสบการณ์แบบจริงๆเลย
ใช่ครับผม
นี่คือรูปแบบที่เราเน้นย้ำเลยใช่ไหมคะให้ความสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ
และด้านหลังของเราตรงนี้คือสวยงามมากๆ นี่คืออะไรคะ
เป็นแปลงนาของโรงเรียนครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราจะเรียกว่าทำนาครบวงจรนะก็คือเราสามารถเพาะปลูกเองแล้วก็มีโรงสีข้าวด้วยโรงสีข้าวของตัวเองได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนะครับแล้วก็สีเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวกข43สำหรับคนที่อยากจะดูแลเรื่องของสุขภาพหรือ
ค่ะ ใช่แล้วน้ำตาลต่ำ
ใช่ครับแล้วก็ดำเนินการนี้แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นสามารถเป็นของขวัญของที่ระลึกหรือแม้กระทั่งเป็นฝากเราไปทำบุญที่วัดกองโคก็ได้เป็นสังฆทานครับผม
ค่ะ คือทำให้ location โรงเรียนแห่งนี้สวยมากคุณผู้ชมค่ะ เอ๊ะสวยแบบนี้นี่ชาวบ้านเข้ามาช่วยปลูกหรือเปล่าคะผอคะ
เรามีปราชญ์ชาวบ้านนะครับเรามีลุงฟิล์มนะบ้านหน้าบ้านอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดการช่วยส่งเสริมสนับสนุนทุกเรื่องครับ
แล้วเขามาสอนน้องๆปลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มาช่วยสอนด้วย
คือน้องๆที่นี่เขาได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนในการทำนาเลย
ใช่ครับ
แล้วน้องๆเขาต้องดูแลเอง
ใช่
เมื่อได้ผลผลิตมาก็ต้องขายเองด้วย
ใช่ครับผม
อยู่ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายเลยนะคะ
ใช่ครับ
และวันนี้ทีมงานรายการ kids D บุกมาถึงโรงเรียนที่นี่ผอ.กับลูกๆมีอะไรมาโชว์ในรายการบ้างคะ
<chuckles> ในวันนี้เราก็จะมีเดี๋ยวให้เด็กๆลงไปดักจับแมลงน้ำนวลแล้วก็อาจจะมีถอนหญ้าแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปดูขั้นตอนการสีข้าว
อือหือ
แล้วก็การแพ็คข้าวเป็นกข43ของเราครับ
ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมด้านคาเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีเมี่ยงมีอาหารโบราณด้วย
ใช่
นะคะ
แล้วก็มีแจ่วหม้อแจ่วหม้อเป็นอาหารต้นตำรับของที่นี่เลยเดี๋ยวต้องชิม
มีอะไรอีกคะ เอ๊ะแจ่วหม้อหน้าตาเป็นยังไง น้องๆเขาทำให้ทาน
ครับผม <chuckles>
นะคะแล้วก็จุดสุดท้ายเป็นจุดเกี่ยวกับการประมง
ครับผมของเราก็จะมีเลี้ยงปลาพัฒนาอาชีพนะแล้วก็มีล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ่อตกปลาไปเพื่อหารายได้เข้าโรงเรียนด้วย
นะคะ วันนี้ความอบอุ่นที่โรงเรียนแห่งนี้จะถูกถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ตอนนี้น้องๆเขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาโชว์จุดเด่นของโรงเรียนแห่งนี้ให้คุณผู้ชมทราบตลอดจนกิจกรรมที่น่าสนใจ จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจุดนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามทักษะอาชีพ ทักษะพอเพียงลาวเวียงกองโพนั่นเองนะคะ น้องๆเขาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะมาโชว์ความสามารถกับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะคะ จุดแรกค่ะเราอยู่กับน้องโฟกัสและก็น้องทอฝันสวัสดีทั้งสองคนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ จุดนี้คืออะไรคะลูกคาเฟ่ใช่ไหม เรามีคาเฟ่เล็กๆในโรงเรียนของเราเลยใช่ไหมคะ คาเฟ่นี่คือเปิดจำหน่ายขายให้กับเพื่อนๆจริงๆใช่ไหมลูกจ้าแล้วเราแบ่งหน้าที่กันยังไงเรามีเพื่อนๆหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันมาไหมลูก
มีค่ะ หนูจะทำเกี่ยวกับการผสมนมจุฑารัตน์จะทำเกี่ยวกับการดริปกาแฟและชาค่ะ
มี นะคะ สินค้าขายดีของเราในร้านของเราคืออะไรลูก
กองโคลาเต้ค่ะ
อ๋ออะถ้าวันนี้โชว์ให้คุณผู้ชมดูได้ไหมว่ากองโคลาเต้เป็นยังไง
ได้ค่ะ
ได้ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากอะไรคะลูก
ผสมนม
ผสมนมเชิญค่ะลูกหยิบเลยอ่ะน้ำแข็งมา เทไหนก่อน
ใส่นี้
เทนมก่อนนะคะ ชุบ
แล้วก็คนค่ะ
แล้วก็คนก่อนนะ ว้าวเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ตักน้ำแข็งใส่เพิ่ม
เติมน้ำแข็งอีกโอ้โห คุณผู้ชมดูความปราณีตของน้องๆนะคะแบบมืออาชีพจริงๆเสร็จแล้วเอาใส่ใช่ไหมคะเสร็จแล้วต้องเอาช้อนคนอีกไหม
ไม่
แบบนี้เลยนะเป็น layer อย่างนี้เลย เมนูนี้คือเป็นเมนู signature ของที่นี่ที่คุณผู้ชมมาคือต้องสั่งเมนูนี้ลาเต้กองโคค่ะ เสร็จแล้วเพิ่มนมอีกใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อมเพิ่มนมให้ เยอะไหมลูก ประมาณนี้เนาะล้นแก้วละมาพี่อ้อมขอชิมก่อนนะว่าจะสมคำล่ำลือจริงๆหรือเปล่า มีหน้าล่ะเมนูนี้ถึงเป็นเมนู signature ที่นี่เพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วตัวเองมีความใฝ่ฝันไหมลูกว่าเราเนี่ยในอนาคตอยากจะเปิดร้านกาแฟหรือว่าทำอาชีพเกี่ยวกับบาริสต้าชงกาแฟแบบนี้
ค่ะ
ก็เป็นความใฝ่ฝันของเราพี่เชื่อว่าหนูสองคนทำได้แน่นอนอร่อยมากเก่งมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะคะเราทานเครื่องดื่มอร่อยๆแล้วนะคะต่อไปน้องๆเขามีทั้งอาหารว่างมีขนมแล้วก็มีเมนูหลักของที่นี่นะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของที่นี่จะเป็นอย่างไรไปหาน้องๆกันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมคะมาหาของอร่อยๆทานกันดีกว่านะคะแต่ของอร่อยของโรงเรียนกองโพต้องให้น้องๆเขามาโชว์เองนะคะอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะด้านข้างคือน้องทอปัดและก็น้องกำปั้นนะคะเมนูอันนี้คืออะไรคะ
ปาเต้ครับ
ปาเต้นะคะที่นี่คือเราเป็นวิถีชีวิตของลาวเวียงใช่ไหมลูกเราก็เลยมีการรับประทานเครื่องของแบบเนี้ยที่คล้ายๆกับลาวเวียงถูกต้องไหมคะอ่ะเรามาสาธิตคุณผู้ชมกันดีกว่านะคะว่าปาเต้ทำยังไงอ่ะส่วนผสมมีอะไรต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างลูก มีอะไรพริกเผาค่ะ
พริกเผา
แฮมค่ะ
แฮม ปูอัด ผักชี หมูหยอง หมูสับ หมูยอ ทูน่าที่ผสมน้ำสลัด และแตงกวาครับ
ครับและเราก็เริ่มกันเลยนี่คือพระเอกของเรานะคะก่อนที่เราจะนำขนมปังมาประกอบร่างแบบนี้ได้เราต้องนำไปย่างไฟก่อนไหม
เอาไปจี่ก่อนครับ
เอาไปจีก่อนนี่คือจีมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาสอนพี่อ้อมกันเราทำคนละอันไหม
ใช่ครับ
อ่ะทำกันคนละอันดูซิของใครจะสวยกว่ากันโอเคไหมอ่ะน้องทอปัดด้วยคนละอัน เอาแบบไหน เริ่มต้นจากอะไรดีคะ อ่ะให้พี่เอาอันนี้เหรอเอาได้ ถ้าพี่ทำสวยกว่าทำไงเนี่ย อ่ะ ใส่อะไรก่อนคะ
ทาพริกเผาใส่พริกเผาครับ
ใส่พริกเผาก่อนนะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยโอเคนะ ชุบ นี่คือเป็นสูตรของโรงเรียนเราเลยใช่ไหมใครมาสอนเราลูก
ครูครับ
คุณครูสอนเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
ใส่ทูน่าได้เลยครับ
ใส่ทูน่ามา ชุบอ่ะเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ เสร็จแล้วเป็นอะไรต่อจ๊ะ
ใส่อะไรก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้เลยนะมาเลยงานพี่อ้อมใส่เลยนะ ใส่ผักก่อน อันนี้คือแตงกวา กินผักไหมเนี่ยสองคนเนี้ย
กินครับ
กิน เด็กดีกินผัก ชุบ นี่ปกติเราไปออกงานเนี่ยคนมาซื้อเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะแสดงว่าฝีมือเราดีใช่ไหมลูกนั่น หมูหยอง ชุบพี่ว่าพี่ทำสวยอยู่นะสวยไหมผ่านไหมสวย
สวยครับ
ผักชีแต่งหน้าหน่อย ว้าวแล้วใส่อะไรต่อ
ราดซอสครับ
ซอสครับอันนี้ซอสมะเขือเทศ
ซอสพริกครับ
เอาซอสพริกนะ ว้าวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ชิมได้เลยไหม ทำเองต้องชิมเองใช่ไหมใช่ไหมทอปัด ก็ต้องชิมแล้วล่ะคุณผู้ชมค่ะมา เนื้อแป้งนุ่มอร่อยก็คือไส้กับซอสคุณผู้ชมมันเข้ารสเข้าเนื้ออร่อยมากๆพี่อ้อมให้ผ่านเพราะพี่อ้อมทำเองใช่ไหมไม่ใช่เป็นสูตรของที่นี่นะคะอร่อยมากๆถ้าคุณผู้ชมนะคะไปตามงานต่างๆพบเจอน้องๆเขาไปออกบูธนะคะก็สามารถอุดหนุนน้องๆเขาได้นะคะทานของว่างกันไปแล้วต่อไปน้องๆเขาเรียกเราอีกแล้วนะคะเป็นอาหารโบราณอีกหนึ่งเมนูของที่นี่ที่ต้องห้ามพลาดจะเป็นเมนูอะไรไปพบน้องๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับเมนูเมี่ยงโบราณนั่นเองนะคะ อยู่กับน้องสองคนนะคะ ลูกสาวดิฉันเอง น้องสตางค์นะคะ กับน้องมังกรนะจ๊ะถามก่อนสตางค์ลูกว่าเมี่ยงโบราณของเรามันต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ส่วนประกอบต่างๆนะคะ เราหาจากได้ชุมชนของเราเองค่ะ และปลอดสารพิษสารเคมีอีกด้วยค่ะ
โอ้โห นี่เลยค่ะ คือความสุดยอดของเมนูเมี่ยงโบราณของเรานะคะ พี่อ้อมเนี่ยอยากห่อเมี่ยงเป็นจังเลยสองคนสอนพี่อ้อมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะคะ ว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนี่คืออะไรลูก
ใบยี่เลิศค่ะ
ใบอีเลิศคือภาษาถิ่นลาวเวียงที่นี่นะคะ
ค่ะ
นั่นคือใบชะพู
ค่ะ
ต่อไปมีอะไรอีกคะ
มีขิงค่ะ มีหอมแดง มีกุ้งแห้ง มีถั่วลิสง มีมะพร้าวคั่วและมะเพชรค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ
พริกเขาจะเรียกว่า
มะเพชรค่ะ
มะเผ็ดนะแล้วอันนี้ล่ะลูก
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มมีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะ
มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า กะปิ น้ำปลา ถั่วลิสงคั่วโขกค่ะ คั่วโขก และมะพร้าวคั่วโขกค่ะ
โอ้โหเป็นสูตรเด็ดของที่นี่คุณผู้ชมดูต้องดูเห็นไหม ดูความเข้มข้นของเขาดูเนื้อสัมผัสของเขาโอ้โห เรามาสอนกันห่อดีกว่าอ่ะฝากตัวเป็นศิษย์สองคนนะคะเริ่มต้นยังไงดีคะลูก
เอาใบชะพูมาห่อเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
อ่ะขอให้พี่อ้อมหนึ่งอัน
นี่ค่ะ
มา ใครห่อสวยกว่ากันสองคนนี้ มังกรห่อสวยกว่าใช่ไหม ทำเป็นสามเหลี่ยมยังไงมังกร
ทำอย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้นะทำเป็นกลวยๆกระทงแบบนี้อ่ะเสร็จแล้วทำยังไงต่อจ๊ะ
ค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดง ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่วลิสง ใส่มะพร้าวคั่วค่ะ ใส่พริกขี้หนู
หรือมะเผ็ด
หรือมะเพชรก็ได้ค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่อันนี้ของเราอันนี้ด้วยใช่ไหมขิงใส่ไปยัง
ค่ะ ค่ะ
ถึงการห่อละ จะรอดไหมเนี่ยทำยังไงคะ
ทำอย่างนี้ค่ะ นี่
เก็บเข้าไป
ก็แล้วก็เก็บใบแหลมๆเข้าไปอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนอีกทีนึงอ่ะอย่างนี้ก่อนแล้วก็เก็บอย่างนี้เหรอ
แล้วก็พับเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ค่อยเก็บใบแหลมเข้าไปค่ะ
ใบแหลมเข้าไปอ่ะค่ะอ่ะทำไงต่อ
แล้วก็พับอย่างนี้ค่ะ
ทำอย่างนี้
แล้วก็พับอีกนี้อีกด้านนึงค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เอาไม้เสียบค่ะ
คุณผู้ชม มีคุณครูดีเนาะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยนะมังกรผ่านไหมคะ ผ่านนะอ่ะเราห่อเสร็จแล้วเราไม่ต้องเสียบเราทานไปเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะทานโชว์คุณผู้ชมหน่อยอ่ะพร้อมกัน1 2 3อ่ะ อร่อยภาษาลาวเวียงที่นี่พูดว่าไง
พูดว่า อร่อยคักคัก
อร่อยคักๆกับคุณผู้ชม อิ่มอร่อยกับเมี่ยงโบราณกันไปแล้วนะคะต่อไปเมนูสุดท้ายที่เป็น signature อาหารโบราณอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ที่ต้องห้ามพลาดนะคะนั่นก็คือแจ่วหม้อเอ๊ะแจ่วหม้อจะมีหน้าตาเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไงไปพบกับน้องๆกันค่ะ เมนูโบราณอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ที่ต้องห้ามพลาดอยู่ตรงหน้าดิฉันแล้วนะคะนั่นคือเมนูแจ่วหม้อคุณผู้ชมค่ะแต่ดิฉันยังมีคำถามว่าแจ่วหม้อคืออะไรนะคะต้องให้น้องๆสองคนของเราอธิบายคุณผู้ชมฟังนะคะด้านข้างของอ้อมน้องแพนนะคะแล้วก็น้องปาล์มนะคะปาล์มลูกพี่อ้อมมีคำถามว่าแจ่วหม้อคืออะไรคะ
แจ่วหม้อเป็นอาหารประเภทน้ำพริกที่เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของกองโค
ค่ะเป็นอาหารประเภทน้ำพริกอาหารพื้นถิ่นของกองโคนะคะแพรลูกส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำแจ่วหม้อช่วงไหนลูก
ทำช่วงงาน
งานบุญ
บุญแล้วก็ทำที่บ้านกินได้ค่ะ
นะคะก็เป็นอาหาร signature ของที่นี่นะคะอยากรู้จังเลยนะคะว่าแจ่วหม้อมีส่วนประกอบของอะไรบ้างครับ
มีมะเผ็ดแห้งหรือมะเผ็ดสดก็ได้ หอมแดง ปลา ปลาแดก กะปิ ตะไคร้ กระเทียม ผักชีโขก
ค่ะและวิธีการทำใครจะเป็นคนอธิบายดีลูกวิธีการทำทำยังไงคะน้องแพน
วิธีการทำปาล์มพูดค่ะ
ค่ะได้เลยทำยังไงคะปาล์ม
เอามะเผ็ดแห้งไปคั่วไฟ ถ้าใส่มะเผ็ดสด ให้เอาไปจี่ไฟแล้วก็เอามาตำทิ้งไว้ก่อน เอาหอมแดง ตะไคร้ กระเทียม ไปจี่ไฟ แล้วก็แกะเอาอันที่ไหม้ออกทิ้งไว้ก่อน ต้มน้ำปลาแดก เอาปลาลงไปต้ม แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ เอามะเผ็ด หอมแดง กระเทียม มาตำ แล้วก็เอาปลาแดกสับละเอียด พร้อมเนื้อปลาที่เตรียมไว้ มาตำให้เนื้อเข้ากันดี ต้มน้ำเปล่าจนเดือด เอาเครื่องที่เราตำลงไปต้ม เสร็จแล้วเอาตะไคร้ที่จี่ไฟทุบใส่ลงไปในหม้อ เอาตอนปลาใส่ลงไปในหม้อ อย่าไปคนมันหนา เคี่ยวให้แห้งพอดี ซิมเบิง รอปลาสุกแล้วก็ยกหม้อลง กินกับผักต้ม ผักลวก ผักดิบ
โอ้โหนี่คือวิธีการทำตอนนี้พี่อ้อมอยากซิมเบิ่งแล้วลูกซิมเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นยังไงขอชิมได้ไหมคะ ได้นะชิมกันดีกว่านี่ใช่ไหมลูกที่ทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวก่อนเห็นตรงนี้อันนี้คืออะไรปาล์ม
ครับ
เรามีเซตที่ใครสั่งเมนูนี้มาเราก็ทำเป็นข้าวกล่องได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อได้ที่ไหนบ้างลูกแพน
โรงเรียนบ้านกองโคแล้วก็ add ไลน์ค่ะ
ค่ะ สามารถแอดมาได้เลยนะคะมาชิมกันดีกว่านะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะดิฉันเข้มข้นมากคุณผู้ชม ชิมตรงเนื้อปลาก่อนเลยนะ โอ้โห คุณผู้ชมดูนะ อร่อย เหมือนเป็นเมนูน้ำพริกจริงๆคุณผู้ชม รสชาติคือมีความเข้มข้น หอมปลาร้าและมีความนัวของปลาดุกอ่ะครบรสมากๆนะคะสมแล้วว่าที่เนี่ยเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ค่อนข้างหาทานได้ยากเป็นเมนูของที่อำเภอพิชัยอย่างที่คุณผู้ชมโดยเฉพาะในโซนลาวเวียงกองโพโซนนี้นะคะคุณผู้ชมคะ <coughs> ความน่าสนใจของโรงเรียนแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้จุดสุดท้ายของเรานะคะจะไปดูน้องๆเขาเลี้ยงปลากันค่ะที่นี่เขาจะเลี้ยงปลาแล้วก็ไปนำไปต่อยอดอย่างไรกันบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสุขและก็น่ารักมากๆของโรงเรียนบ้านกองโคนะคะและน้องๆสองคนอยู่ด้านข้างอ้อมแล้วนะคะจะมาแนะนำจุดนี้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะด้านข้างคือน้องอิมและก็น้องดิวนั่นเองนะคะอิมแนะนำจุดนี้คุณผู้ชมฟังหน่อยลูกนี่คืออะไรคะ
นี่คือบ่อปลาโรงเรียนครับ
ครับผมเป็นบ่อปลาของโรงเรียนนะคะแล้วเราทำกิจกรรมยังไงกันบ้างที่นี่
มาให้เศษอาหารปลาจากครัวอาหารกลางวันครับ
แล้วเรามีการแบ่งเวรกันไหม
มีครับ
แบ่งเวรกันยังไงบ้างลูก
สลับเป็นเวรมันจะเป็นเวรของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
อ๋อแสดงว่าเราสองคนนี่คืออยู่ป.6
ครับ
นะคะเวลามากันเนี่ยมาทั้งสองคนไหม
ไม่ครับ
ก็สลับเวรกันมาก็มีเพื่อนๆเนี่ยหมุนเวียนกันมาใช่ไหมลูกค่ะเวลามาให้อาหารเนี่ยเรามาให้ช่วงไหน
ช่วงตอนหลังพักเที่ยงครับ
หลังพักเที่ยงก็จะนำเศษอาหารที่โรงอาหารมาให้น้องปลาที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแล้วปลาที่นี่มีปลาอะไรมั่ง
มีปลานิล ปลาจีน ปลาอีสบ ปลาดุกครับ
แล้วพี่อ้อมเห็นเนี่ยเขามีกาบมะพร้าวอยู่ตรงเนี้ยเขามีใบมะพร้าวอยู่ตรงเนี้ยเขาไว้ทำอะไรคะ
ไว้ดักปลาครับ
ดักปลาด้วยแล้วก็เห็นมีหอยด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็เลี้ยงหอยด้วยเลี้ยงปลาด้วยนั่นเองนะคะเวลาเราสองคนมาทำกิจกรรมที่นี่ มีความสุขยังไงรู้สึกยังไงบ้างเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยลูก
มีความรู้สึก
มีความสุขไหมชอบไหม
ชอบครับ
ได้มาทำกิจกรรมเนาะแล้วคือบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย
ครับ
นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือความน่ารักความอบอุ่นของโรงเรียนบ้านกองโคนั่นเองนะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้รู้ค่ะว่าโรงเรียนที่นี่นะคะมีการเสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับน้องๆได้เรียนรู้ได้ประสบกับประสบการณ์จริงๆนะคะเพื่อให้น้องๆนั้นได้นำประสบการณ์จริงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวในรายการ kids D ของเราวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอ้อมพร้อม น้องๆจากโรงเรียนบ้านกองโคนะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครั้งต่อไปอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความน่ารักของน้องๆที่โรงเรียนไหนก็ต้องรอในการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ